สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม อยู่กับคุณณทิพย์ประดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
วันนี้นะคะเป็นวันที่มีประเด็นแล้วก็ปัจจัยทั้งในและต่างประเทศที่ต้องจับตานะคะ
ค่ะ
ถ้าเรามองไปที่ปัจจัยต่างประเทศค่ะต้องยอมรับว่าณปัจจุบันนี้นะคะนอกเหนือจากอัตราเงินเฟ้อที่กำลังจับตากันแล้ว วิกฤตพลังงานขาดแคลนก็เป็นปัญหาที่ตามมานะคะ ตอนนี้เนี่ยเริ่มมีความภาพที่เห็นชัดมากขึ้น เกี่ยวกับเรื่องของวิกฤตอาหารขาดแคลนนะคะ
อืม
ก่อนหน้านี้เราอาจจะกังวลใจเกี่ยวกับประเทศสำคัญสำคัญอย่างยูเครนรัสเซียที่ไม่สามารถส่งออกสินค้าอาหารได้ จนกระทั่งลามไปถึง supply chain โลก แต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาภัยแล้งเข้ามาอีกปัญหาหนึ่งนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นประเด็นที่ต้องจับตาละค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นประเด็นของปัจจัยต่างประเทศที่เราต้องติดตามกันด้วยนะคะ
อืม
ส่วนปัจจัยในบ้านเราต้องบอกว่าวันนี้ในเรื่องของสถานการณ์การเมือง นักลงทุนก็จับตาในเรื่องนี้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวจะมีการพูดคุยกับนักวิเคราะห์กันด้วยว่าสถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้จะส่งผลต่อในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นบ้านเราได้อย่างไรกันบ้างค่ะ
ค่ะเรามาประเมินกันเรื่องแรกกันก่อนเลยนะคะ เรื่องของวิกฤตอาหารนะคะ ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะจับตากันมาตั้งแต่ช่วงต้นปีหลังจากเกิดปัญหาสงครามรัสเซียยูเครน แล้วก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเกิดปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนพลังงานนำมาสู่เรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวสูงขึ้น จนกระทั่งไปกระทบกับการส่งออกสินค้าสำคัญของบรรดาประเทศเกษตรกรรมต่างๆนะคะล่าสุดเนี่ยนะคะมันมีปัญหาเรื่องของภัยแล้งในภูมิภาคยุโรป แล้วก็ในโซนของประเทศจีนด้วย ซึ่งกลับกลายเป็นปัญหาที่กดดันอย่างยิ่งละค่ะต่อการผลิตสินค้าเกษตรนะคะ โดยประเด็นดังกล่าวเนี่ยนะคะก็ถูกจับตามองผ่านสายตาของดร.กอบศักดิ์ภูตระกูลประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทย กรรมการรองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ที่ได้วิเคราะห์ถึงสถานการณ์ดังกล่าวเอาไว้นะคะ ระบุบอกว่าวิกฤตอาหารโลกข้าวจะยากหมากจะแพงยิ่งขึ้น ภัยแล้งที่รุนแรงที่สุดในรอบ ห้าร้อย ปีในยุโรปและในพื้นที่อื่นๆอย่างจีน และก็สหรัฐอเมริกากำลังจะทำให้วิกฤตอาหารโลกลุกลามยิ่งขึ้นไปอีกระดับหนึ่งค่ะ โดยปัจจุบัน สองในสาม ของยุโรปนั้นกำลังเผชิญภาวะภัยแล้ง มันกระทบอะไรบ้าง กระทบข้าวโพด ข้าวสาลี น้ำมันโอลีฟนะคะ หรือว่าน้ำมันมะกอก ถั่วเหลือง เมล็ดดอกทานตะวัน แล้วก็ยังกระทบไปยังการขนส่งทางน้ำ ไม่เพียงเท่านี้สหรัฐตะวันตกเองก็กำลังเผชิญกับปัญหาภัยแล้งอย่างรุนแรงค่ะ การผลิตฝ้ายก็ลดลงกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จีนตะวันตกเฉียงใต้นะคะ อย่างแม่น้ำแยงซีระดับน้ำลดลง ส่งผลกระทบต่อการผลิตข้าว ข้าวโพด กระทบต่อการขนส่ง กระทบต่อการผลิตกระแสไฟฟ้า อย่างเช่นมณฑลเสฉวนที่เรารายงานกันไปเมื่อวานนี้แอฟริกาเองนะคะ มีความแห้งแล้ง ส่งผลกระทบต่อเอธิโอเปีย เคนยา โซมาเลีย คนหลายสิบล้านคนกำลังขาดแคลนอาหารละค่ะ สะท้อนถึงวิกฤตอาหารโลกที่กำลังรุนแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ดร.กอบศักดิ์ระบุบอกว่าโชคดีที่ไทยเนี่ยเป็นผู้ผลิตอาหาร อาจมีโอกาสได้รับประโยชน์บางส่วน และสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้ รายงานเพิ่มเติมนะคะ วันนี้ คณะกรรมาธิการวิจัยแห่งยุโรปนะคะ ระบุบอกว่าภัยแล้งที่เลวร้ายที่สุดในรอบ ห้าร้อย ปีนี้ เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาคมเป็นต้นมานะคะ และความเลวร้ายนี้จะยังคงอยู่ต่อเนื่องไปอย่างน้อยจนถึงเดือนพฤศจิกายนนี้แหละค่ะ ไม่เพียงเท่านี้สำนักข่าวซินหัวก็รายงานถึงภาวะภัยแล้งของจีนด้วยนะคะ ล่าสุดนี้ประกาศการรับมือเหตุฉุกเฉินระดับ สี่ ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดนะคะจาก สี่ ระดับ ในกรณีที่ภัยแล้งค่อนข้างรุนแรงในมณฑลหูเป่ยเพิ่มเติม ซึ่งในมณฑลหูเป่ยเนี่ยก็เกิดขึ้นในพื้นที่ตอนกลางเพิ่มเติมจากมณฑลเสฉวนค่ะ ที่ตอนนี้ถือได้ว่าหลายๆพื้นที่น้ำแห้งขอดเลยทีเดียวค่ะ
ตอนนี้เราต้องบอกว่าเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ที่เราไม่เคยเห็นเราอาจจะเห็นนะพื้นที่ที่เป็นเคยเป็นดินดีชุ่มอุดมเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มแห้งแล้งกันแล้วด้วย
อืม
แต่อย่างของประเทศไทยอย่างที่ดร.กอบศักดิ์บอกไว้นะคะ
ค่ะ
พืชอาหารดีเกษตรดีเราเลยอาจจะยังไม่เจอกับสภาวะนั้นด้วยค่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่วันนี้ต้องติดตามกันเลยนะคะ ก็คือทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มีการจัดงานในเรื่องของ Thailand Focus ขึ้นด้วยนะคะ เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนต่างชาติกันด้วยค่ะเวทีนี้นะคะถือว่าเป็นเวทีที่จะได้โชว์ศักยภาพในเรื่องของตลาดทุนไทยกันด้วย ซึ่งทางด้านของผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ก็ได้มีการเปิดงานกันแล้วตั้งแต่วันนี้ เพราะมีการพูดคุยนะคะ แล้วก็พูดถึงในเรื่องของความแข็งแกร่งของตลาดทุนไทยด้วยค่ะ คุณภากรปีตาธวัชชัย กรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มีการกล่าวเปิดงาน Thailand Focus สองพันยี่สิบสอง นะคะ The New Hope ค่ะ บอกว่างาน Thailand Focus ในปีนี้จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่ สิบหก ภายใต้แนวคิด The New Hope นำเสนอศักยภาพและความแข็งแกร่งของตลาดทุนและเศรษฐกิจไทย เปิดโอกาสให้ผู้ลงทุนสถาบันทั่วโลก รับฟังยุทธศาสตร์ของภาครัฐในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ กลยุทธ์ธุรกิจของบริษัทจดทะเบียนไทย ในการพัฒนาและต่อยอดธุรกิจภายใต้บริบทที่เปลี่ยนไปค่ะและในขณะเดียวกันนะคะทางด้านของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ก็ได้มีการพูดบนเวทีนี้เช่นเดียวกันนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของเศรษฐกิจไทย ในช่วงครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ มีโอกาสขยายตัวได้ สามถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับแรงสนับสนุนจากนักท่องเที่ยวต่างชาติ ที่คาดว่าปีนี้จะอยู่ที่ แปดถึงสิบ ล้านคน คิดเป็นสัดส่วน หนึ่งในสี่ ก่อนช่วงกดเกิดไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ รวมไปถึงการส่งออกที่ขยายตัวดีขึ้น และยังได้รับแรงสนับสนุนจากการบริโภคภายในประเทศ แม้มองว่าเงินเฟ้อจะปรับเพิ่มสูงที่สุดในช่วงไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และจะเริ่มชะลอลงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ พร้อมยืนยันว่าบ้านเราเนี่ยเศรษฐกิจไทยไม่ต้องกังวลในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยส่วนกรณีการครบวาระ แปด ปีในการดำรงตำแหน่งของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้มีการชี้แจงกับนักลงทุนนะคะ ไม่มีความกังวลว่าจะมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจ เนื่องจากการลงทุนในโครงการต่างๆ มีข้อผูกพันอยู่แล้ว เรื่องเศรษฐกิจก็ดำเนินการตามนโยบายที่รัฐบาลวางไว้ ดังนั้นการเติบโตของเศรษฐกิจไทยก็ยังคงมีเสถียรภาพค่ะขณะที่มุมมองจากทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทย คุณเศรษฐพุทธสุทธิวานฤพุทธ ผู้ว่าการธปท.นะคะ ก็บอกว่า ตัวเลขเศรษฐกิจไทยไตรมาสที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ขยายตัวได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าที่ธนาคารแห่งประเทศไทยคาดการณ์ ดังนั้นจึงคาดว่าในทั้งปีนี้ จี ดี พี จะขยายตัวได้ สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนปีหน้านะคะจะขยายตัวเพิ่มมาที่ สี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากนี้ภาคการท่องเที่ยวค่ะจะเป็นตัวผลักดันรายได้ เนื่องจากเศรษฐกิจไทยมีภาคการท่องเที่ยว สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และคิดเป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการจ้างงาน ส่วนในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะ ผู้ว่าธปท.บอกว่าดอกเบี้ยบ้านเรานั้นจะปรับเข้าสู่ภาวะปกติอย่างค่อยเป็นค่อยไป ขณะที่การส่งผ่านนโยบายไปยังธนาคารพาณิชย์ถือว่าเป็นเรื่องที่อยากเห็นนะคะ แต่ว่าด้วยบริบทเศรษฐกิจไทยที่เพิ่งฟื้นตัว และยังมีความเปราะบางโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ที่มีรายได้ต่ำ ก็อยากเห็นภาคธนาคารพาณิชย์นั้น ปรับดอกเบี้ยแบบค่อยเป็นค่อยไปเช่นเดียวกันค่ะ
เป็นสัญญาณที่ส่งผ่านมานะคะ ผ่านงาน Thailand Focus เพื่อที่จะให้นักลงทุนต่างชาติได้เห็นภาพของเศรษฐกิจไทยชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ
อืม ค่ะ
เรื่องของการท่องเที่ยวไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ที่เป็นรายได้หลัก แต่ว่าประเทศอื่นๆเขาก็ใช้เป็นรายได้หลักเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็เลยมาประเมินกันต่อค่ะว่าแต่ละประเทศนั้นมีความพยายามในการที่จะสร้างรายได้ให้ฟื้นกลับคืนมาเหมือนในช่วงก่อนโควิด สิบเก้า ได้อย่างไร อย่างล่าสุดเนี่ยนะคะ ญี่ปุ่นค่ะเริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น วันนี้ก็มาเปิดเผยกันนะคะ เพราะว่าเชื่อแล้วว่าหลายคนนะคะอยากจะเดินทางไปที่ญี่ปุ่น ตอนนี้ เจ็ด กันยายนนี้ค่ะ ญี่ปุ่นจะเปิดโอกาสให้คนที่ฉีดวัคซีนนะคะ ครบ สาม เข็มสามารถเดินทางเข้าประเทศญี่ปุ่นได้โดยไม่ต้องตรวจหาเชื้อก่อนเดินทางค่ะ โดยทางด้านของนายฟูมิโอะคิชิดะ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะคะ ระบุว่าเป็นการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า พร้อมกับระบุว่าเดี๋ยวจะตัดสินใจเพิ่มเพดานการรับนักท่องเที่ยวเดินทางรายวันจากต่างประเทศด้วย จากที่เมื่อวานนี้เรารายงานกันไปนะคะ เขากำหนดไว้ที่ สองหมื่น อาจจะเพิ่มเป็น ห้าหมื่น คนต่อวันค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ก็ระบุด้วยนะคะ บอกว่าสิงคโปร์เองนะคะ เตรียมการนะคะ ในการที่จะยกเลิกข้อกำหนดในการสวมหน้ากากอนามัยในอาคารค่ะ เริ่มวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้เป็นต้นไปนะคะ พร้อมกำหนดให้ใช้บริการขนส่งสาธารณะ และพื้นที่เสี่ยงสูงเนี่ยยังคงต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่ ซึ่งถือได้ว่าเป็นครั้งแรกละค่ะที่สิงคโปร์นั้นอนุญาตให้ประชาชนไม่ต้องสวมหน้ากากอนามัยในอาคารนะคะ ส่วนผู้ที่ไม่ได้ฉีดวัคซีน แต่ต้องมีผลตรวจโควิดเป็นลบภายใน สอง วันก่อนเดินทางมายังสิงคโปร์ ต่อจากนี้ไปก็ไม่ต้องกักตัวอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ
ตอนนี้หลายประเทศเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่มีการเปิดประเทศหรือว่าแม้แต่ผ่อนคลายสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างเกาหลีใต้ก็ต้องบอกว่าความเชื่อมั่นของเขานั้นปรับเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
แต่ว่าขณะเดียวกันถ้าเรามาดูกันตอนนี้สถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่คลี่คลายมากยิ่งขึ้น แต่ว่าแน่นอนก่อนหน้านี้เราอาจจะเจอความบอบช้ำมาค่อนข้างที่จะมากทีเดียวนะคะ ดังนั้นเองวันนี้มีผลสำรวจจากทางด้านของ อี ไอ ซี ธนาคารไทยพาณิชย์ออกมาเปิดเผยกันด้วยค่ะ อี ไอ ซี ธนาคารไทยพาณิชย์มีการจัดทำผลสำรวจนะคะ เกี่ยวกับประชาชนในยุคนะคะ ข้าวยากหมากแพงกันด้วย พบว่าตอนนี้นะคะ ประชาชนหลายๆคนเนี่ยมีรายได้ที่ลดลง มีรายจ่ายที่เพิ่มมากขึ้น ไม่มีการออมเงินนะคะ และที่สำคัญมีการระมัดระวังการใช้จ่ายกันด้วยค่ะ ศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจ Economic Intelligence Center อี ไอ ซี ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน เปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของผู้บริโภคไทยนะคะ จำนวน สองพันหกร้อยเจ็ดสิบหก คน เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและพฤติกรรม ในช่วงที่ราคาสินค้าและบริการมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ สามารถสรุปได้ สี่ ประเด็นนะคะ ก็คือประเด็นแรก รายได้ของผู้บริโภคส่วนใหญ่ไม่เพิ่มขึ้นในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาค่ะ ส่วนทางกับสถานการณ์ค่าครองชีพที่เพิ่มสูงขึ้นกลุ่มผู้มีรายได้น้อยมีแนวโน้มได้รับผลกระทบมากกว่า โดย เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถาม รายได้ไม่เพิ่มขึ้นในช่วง หก เดือนที่ผ่านมา ขณะที่รายจ่ายเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยกว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ตอบแบบสอบถาม บอกว่าเนี่ยรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นแล้ว และอีก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ได้รับผลกระทบจากค่าครองชีพที่สูงขึ้น ประเด็นที่สองคือรายได้โตไม่ทันกับรายจ่ายที่เพิ่มสูงขึ้นส่งผลให้ในช่วง หก เดือนที่ผ่านมาคนส่วนใหญ่มีปัญหารายได้ไม่พอกับรายจ่าย ผลกระทบต่อเนื่องนะคะ ทำให้การเก็บออมลดลง และคนเกือบครึ่งมีปัญหาด้านภาระการชำระหนี้ค่ะ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าตอนนี้กำลังเผชิญกับปัญหารายได้ไม่พอรายจ่าย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีการเก็บออมที่ลดลงหรือว่าอาจจะไม่ได้เก็บออมเลยนะคะ และอีก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีปัญหาในการชำระหนี้ค่ะประเด็นที่สามก็คือสถานการณ์ราคาสินค้าและบริการเร่งตัวขึ้น ส่งผลให้ผู้บริโภคปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อสินค้าที่แตกต่างกันไป เพื่อบรรเทาภาระค่าครองชีพ กลุ่มที่มีปัญหารายได้ไม่พอจ่ายนะคะ ถือว่าเป็นกลุ่มที่มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมมากที่สุด และประเด็นที่สี่ก็คือผู้บริโภคยังมีความระมัดระวังในการใช้จ่ายสำหรับกิจกรรมนอกบ้าน ซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้ล่ะค่ะ ก็ยังคงเป็นพฤติกรรมที่ต่อเนื่องไปในระยะข้างหน้า จากการที่ผู้บริโภคนะคะ ยังมองว่ารายจ่ายของตนจะเพิ่มขึ้น ในอัตราที่มากกว่ารายได้ ประกอบกับปัญหาเศรษฐกิจต่างๆที่กำลังเผชิญอยู่ในขณะนี้ ทำให้ยังคงมีความจำเป็นที่จะต้องรัดเข็มขัดต่อไปด้วยค่ะ
ในภาวะที่ผู้บริโภครัดเข็มขัดแบบนี้นะคะ เราเห็นภาพกันอย่างชัดเจนนะคะ ซึ่งบททดสอบนี้นะคะ หรือว่าบทวิจัยนี้เนี่ยก็จะทำไปสู่ภาคธุรกิจจำเป็นที่จะต้องคิดการบ้านอย่างหนักแล้วล่ะค่ะว่าท่านจะสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของความคุ้มค่าในการใช้บริการสินค้าของท่านอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาประเมินทิศทางของการลงทุนในตลาดหุ้นไทยหลังมีความเปลี่ยนแปลงทางด้านการเมืองกันค่ะ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะต้องยอมรับว่าในเรื่องของสถานการณ์การเมืองนั้นมีผลต่อในเรื่องของการลงทุนในตลาดหุ้นกันด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้มีการในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรวมถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นมีมตินะคะ บอกว่าให้ท่านนายกรัฐมนตรีนั้นหยุดทำหน้าที่กันก่อนจนกว่าคำวินิจฉัยในเรื่องของปมบริหารงาน แปด ปีจะวินิจฉัยเสร็จนะคะ ดังนั้นเองจะมีผลต่อในเรื่องของภาพรวมการลงทุนอย่างไรกันบ้างค่ะค่ำคืนนี้พูดคุยประเด็นนี้กันนะคะ กับคุณกิตพลภัยไพศาลกิจผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการและนักกลยุทธ์จากบริษัทหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เหียนประเทศไทยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกิตพลคะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ จากกรณีของการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้เนี่ยนะคะ มันจะมีผลต่อ เซนติเมนต์ ในการลงทุนในตลาดหุ้นไทยหรือเปล่าคะ
ก็คงเป็นผลแค่ระยะสั้นนะครับ ที่ทำให้ตลาดผันผวนมากกว่า แต่ว่าคงไม่ได้มีผลต่อทิศทางของตลาดอย่างมีนัยสำคัญนะครับ อันที่หนึ่งตลาดเองอาจจะมีความคาดหวังว่าการเปลี่ยนแปลงจะนำไปสู่สิ่งที่ดีกว่านะครับ ก็เลยทำให้ตลาดตอบรับเป็นบวกมาเยอะแล้วตั้งแต่วันก่อนหน้านะครับ พอมาถึงวันนี้จริงๆเนี่ยตลาดเองถึงไม่ค่อยได้มีการเคลื่อนไหวอะไรเท่าไหร่นะครับ ที่เราคิดว่าอาจจะไม่ได้มีปัจจัยที่มันจะบวกต่อได้มากมายอะไรเนี่ย อีกสาเหตุหนึ่งก็เป็นในเรื่องของตัวทิศทางโครงสร้างอำนาจด้วยนะครับ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีการพักกันทำงาน แต่ว่าก็มีคนที่มารับไม้ต่อนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างอำนาจ ขณะเดียวกัน ถ้าเราจะมองว่าปัจจัยที่มันอาจจะบวกลบต่อหุ้นที่มันอาจจะมาจากเรื่องของการเลือกตั้งเนี่ย เราก็จะพบว่าในลักษณะแบบนี้เนี่ยการเลือกตั้งเองอาจจะไม่ได้มีกรอบที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะครับ ซึ่งถ้าอยู่ครบวาระ สี่ ปีเนี่ยการเลือกตั้งก็จะเกิดขึ้นหลังสภาสิ้นวาระก็คือประมาณสัก ยี่สิบสาม มีนาคม หกหก นะครับ ซึ่งถ้าเราดูแล้วตรงนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นการพักการทำหน้าที่โดยส่วนตัว หรือต่อให้เกิดจะต้องอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาจริงๆเนี่ยก็ไม่น่าที่จะไปกระทบกับสภาทั้งสภานะครับ ดังนั้นผมคิดว่าในลักษณะแบบนี้ครับ ก็คือถ้าทำเฟรมของการเลือกตั้งไม่ได้เปลี่ยน ภาพรวมที่จะมีต่อการลงทุนโดยรวมก็จะไม่เปลี่ยนเช่นกันครับ
ถ้าเรามองกันเองเนี่ยก็น่าจะเป็นในเรื่องของปัจจัยที่จะมากระทบระยะสั้นนะคะ
ค่ะ
ถ้าประเด็นนอกเหนือจากสถานการณ์ทางการเมืองแล้วยังคงมีปัจจัยอื่นๆที่นักลงทุนอาจจะต้องติดตามกันต่อด้วยหรือเปล่าคะ
ครับก็โดยหลักที่สุดเนี่ยผมคิดว่าก็จะเป็นเอ่ออยู่มีไม่กี่เรื่องนะครับ โดยหลักก็จะเป็นเรื่องของตัวเอ่อทิศทางของการลงทุนระยะสั้นซึ่งอาจจะมีผลกระทบมาจากเรื่องของตัวการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ ซึ่งทุกคนก็รอฟังการประชุมประจำปีในช่วงวันศุกร์นี้นะครับ ถามว่าตอนนี้ตลาดมองอะไรนะครับ มองสองเรื่องครับ ก็คือว่าหนึ่งการขึ้นดอกเบี้ยในรอบนี้จะขึ้นไปสูงสุดที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือเริ่มมีสัญญาณที่คนมองว่าเอ๊ะจาก สามจุดสอง ถึง สามจุดห้า เนี่ยมันจะขึ้นไปถึง สามจุดเจ็ด ถึง สี่เปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองก็คือว่าจุดสูงสุดของการขึ้นดอกเบี้ยในรอบนี้เนี่ยที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นช่วงไหนนะครับ ซึ่งเดิมเนี่ยต้องบอกว่าตลาดก็จะมองกันประมาณแถวช่วงเดือนมีนาคม เพราะฉะนั้นตลาดจะมองสองเรื่องนี้ครับว่าโอกาสที่ดอกเบี้ยจะขึ้นไปสูงกว่ากรอบเดิมที่เคยมองกันไปได้ไหม กับสองก็คือ time frame ของการ peak ของดอกเบี้ยในรอบนี้จะไปอยู่ที่ตรงไหนครับเพราะว่าในทางการเงินเราจะเห็นว่าตลาดหุ้นมักจะดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยนะครับหลังจากดอกเบี้ยขึ้นไปถึง cycle peak ของมันเพราะฉะนั้นภาพนี้ครับหลายคนเองก็ต้องคงจะรอฟังครับว่าวันศุกร์เนี่ยสัญญาณที่ออกมามันจะส่งผลให้ตลาดมองว่า ดอกเบี้ยสูงสุดจะมีโอกาสขยับลงมาไหมนะครับกับกรอบของการถึงเวลาที่มันจะสูงสุดเนี่ยมันจะมีโอกาสเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับถ้าไม่ถ้าไม่เป็นลักษณะแบบนั้นเนี่ยเราก็มองว่าภาพรวมของตลาดเองก็จะเป็นลักษณะของการเคลื่อนตัวออกข้างซึ่งกรอบใหญ่ๆของเราก็คงจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบห้า ถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดในช่วงจากนี้ถึงสิ้นปีครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าเรารอจับตานะคะ ประเด็นดังกล่าวเดี๋ยวคงจะได้เห็นความชัดเจนกันในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันเริ่มต้นของงาน Thailand Focus ด้วย เราเห็นสัญญาณอะไรพิเศษ หรือว่าความคึกคักที่จะเข้ามาเยี่ยมเยือนตลาดทุนไทยด้วยหรือเปล่าคะ
ครับก็ปกติแล้วถ้าเป็นก่อนหน้านี้จริงๆแล้วเวลามี Thailand Focus เนี่ยหุ้นมักจะลงก่อนนะครับเพราะว่า ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ก็จะมีการลงก่อนแล้วก็หลังจาก Thailand Focus ไปแล้วอาจจะ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เนี่ยมีการย่อยข้อมูลข่าวสารต่างๆแล้วเนี่ยถึงจะมาเห็นทิศทางการเคลื่อนไหวของ Fund Flow จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นถามว่าในระยะสั้นๆเราคิดว่า Thailand Focus คงจะเป็นปัจจัยบวกในเชิงจิตวิทยากับนักลงทุนในประเทศมากกว่าครับแต่ในแง่ของกระบวนการที่จะทำให้ Fund Flow มันมีการไหลเข้ามาจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันมักจะเกิดขึ้นหลังหลังจาก Thailand Focus ไปแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นเองจากประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นที่มีทั้งปัจจัยบวกเข้ามาสนับสนุนตลาดหุ้นไทยหรือว่าแม้แต่ปัจจัยลบที่มองว่าน่าจะเป็นเพียงแค่ระยะสั้นเท่านั้นนะคะ นักลงทุนจะสามารถกำหนดกลยุทธ์การลงทุนได้อย่างไรกันบ้างคะ
ครับก็อันที่หนึ่งต้องบอกว่าเราคงจะอยู่ในจุดที่ไม่อาจจะเน้นที่ไม่ได้ไล่ในเรื่องของตัวการเข้าซื้อนะครับเนื่องจากว่าภาพของตลาดต้องถือว่าในถึงแม้ว่าเราจะเห็นภาพจากนี้ถึงปลายปีเนี่ยหนึ่งห้าแปดห้าถึงประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดวันนี้เราอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ต้นๆนะครับประมาณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ บวกลบเพราะฉะนั้นลักษณะนี้ก็จะเห็นว่าเรา อยู่ในจุดที่เรียกว่าอาจจะแพงระยะสั้นนะครับแต่ว่าถ้าลงมาก็จะเป็นจุดที่น่าสนใจดังนั้นเราคงมองเป็นการหาจังหวะในการทยอยซื้อมากกว่านะครับทีนี้ถามว่าธีมของการลงทุนเนี่ยมันมีธีมอะไรบ้างก็หลักๆอันที่หนึ่งเลยแล้วก็เป็นธีมที่ยาวไปถึงต้นปีหน้าก็คือธีมในเรื่องของตัวการเปิดเมืองและเปิดประเทศนะครับซึ่งก็จะบวกกับหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวธนาคารพาณิชย์แล้วก็ในกลุ่มของทางด้าน พวกของห้างสรรพสินค้านะครับโดยแถวสองที่มันจะทยอยตามมาเนี่ยก็คือพวกหุ้นค้าปลีกและก็หุ้นการเงินซึ่งต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับกลุ่มที่สองอาจจะเป็นการเก็งกำไรตามสภาวะซึ่งก็จะไปอยู่ในกลุ่มของทางด้านพลังงานครับซึ่งเราจะเห็นว่าทิศทางของราคาพลังงานในระยะสั้นที่มีสัญญาณเป็นบวกมากขึ้นหลังจากมีสัญญาณของการที่อาจจะมีการปรับลดกำลังการผลิตในช่วงรอบเดือนกันยายนรวมทั้งเข้าสู่หน้าหนาวเข้าสู่ช่วงที่สหรัฐอเมริกาเองจะเริ่มแบนรัสเซียจริงจังมากขึ้นเนี่ยตรงนี้เป็นอีกปัจจัยหนึ่งครับที่ทำให้หุ้นพลังงานต้นน้ำเนี่ยขยับได้ดีแล้วก็มีความน่าสนใจขึ้นมามากนะครับแต่สำหรับกลุ่มโรงกลั่นอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงครับว่าระยะสั้นอาจจะมีเซนติเมนต์เชิงบวกตามกลุ่มพลังงานแต่งบไตรมาสสามจะไม่ค่อยสวยครับดังนั้นการขึ้นของหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นเนี่ย ต้องบอกว่าก็ต้องเก็งกำไรอย่างระมัดระวังเพราะว่าต้องเผื่อไว้ด้วยครับว่างบไตรมาสสามจะเป็นจุดที่ทำให้ราคาหุ้นสะดุดได้ครับ
ขอ top pick เอาไว้ให้กับนักลงทุนได้เลือกลงทุนกันสักหน่อยค่ะ
ได้ครับก็ถ้าในธีมของหุ้นท่องเที่ยวเรายังชอบตัวสปาหรือสยามเวลเนสนะครับจากการที่ผลประกอบการฟื้นตัวดีต่อเนื่องแล้วก็เรามองว่ารอ catalyst ในเรื่องของการมาของนักท่องเที่ยวจีนนะครับซึ่งตลาดเองก็มองว่าเป็นต้นปีหน้าแต่เราคิดว่ามีโอกาสนะครับที่อาจจะเห็นเซอร์ไพรส์ของการให้นักท่องเที่ยวจีนมาได้เร็วกว่านั้นนะครับก็มองว่าเราให้ราคาเหมาะสมทางพื้นฐานที่ สิบสามบาทสิบ สำหรับสปานะครับถ้าเป็นตัวของทางด้านหุ้นห้างสรรพสินค้าเราชอบ เอ็ม บี เค นะครับแล้วก็ถ้าเป็นตัวของทางด้านหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์เราชอบ พี พี แอล นะครับสำหรับในกลุ่มพลังงานตรงนี้ต้องถือว่าจะเด่นมากก็คือตัวทางด้านปตท.สผ.นะครับซึ่งเราให้ราคาเหมาะสมที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทสำหรับตัวบ้านปูเนี่ยเรามัดระวังนิดนึงครับว่าเราคิดว่าราคาของการเก็งกำไรเนี่ยจะบวกไปจนกระทั่งถึงช่วงที่มีการประกาศจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลซึ่งน่าจะสูงพอสมควรนะครับแต่ว่าหลังจากราคาหุ้นกระโดดจากปันผลแล้วเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังแรงทางกำไรด้วยครับ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
น่าจะเป็นในเรื่องของความปกติแล้วก็เป็นธรรมชาติของตลาดหุ้นนะคะ
ค่ะ
ที่อาจจะมีทั้งปัจจัยลบปัจจัยบวกเข้ามานะคะ แต่ว่านักลงทุนยังคงสามารถทำกำไรในตลาดหุ้นได้ ช่วงนี้หุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเปิดเมือง แล้วก็เก็งกำไรตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ให้น้ำหนักในกลุ่มของพลังงานนะคะ ก็น่าจะเข้าไปลงทุนได้ค่ะ
ช่วงจังหวะนี้นะคะ ดูเหมือนว่าจะเป็นจังหวะที่สดใสของตลาดหุ้นไทยนะคะ จังหวะย่อมีโอกาสที่จะซื้อเพื่อที่จะรอการไปต่อได้นะคะ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ายังมีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะต้องบอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นในเรื่องของการหลอกให้เข้าไปลงทุนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นข่าวครึกโครมกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งลงทุนในคริปโตเคอเรนซีหรือว่าแม้แต่ลงทุนเกี่ยวกับหุ้น แต่ว่าบริษัทต่างๆเหล่านั้นก็ไม่ได้มีอยู่จริง ดังนั้นเองนะคะ
ค่ะ
วันนี้มีคำเตือนในเรื่องนี้มาฝากกันด้วยค่ะทางด้านของบก.ปอสนะคะ มีการออกมาเปิดเผยค่ะ อยากจะให้นักลงทุนนะคะ หรือว่าผู้ที่ต้องการจะลงทุนได้มีการเช็คชื่อกันก่อนนะคะ ว่าบริษัทที่เราจะเข้าไปลงทุนนั้นถูกต้องตามที่กลต.เขามีการประกาศไว้ด้วยหรือเปล่าค่ะ มีการเปิดเผยกันนะคะ จากทางด้านของกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ แจ้งเตือนนักลงทุนนะคะ ศึกษาข้อมูล ตรวจสอบรายชื่อบุคคลที่แนะนำการลงทุนผู้ประกอบธุรกิจ หรือว่าหลักทรัพย์ที่ได้รับอนุญาตจากกลต.กันก่อนนะคะ สามารถตรวจสอบกันได้ที่แอปพลิเคชัน เอส อี ซี Check First และเว็บไซต์กลต.ค่ะ จะได้ไม่ตกหลุมพรางกันด้วย มีการประชาสัมพันธ์เลยนะคะ ทั้งประชาชนทั่วไปนักลงทุน ให้มีความระมัดระวังในการศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนค่ะ ตรวจสอบให้มั่นใจถึงความมีตัวตนของบริษัทหรือว่าบุคคลผู้ชักชวน ว่าเป็นผู้ที่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายหรือไม่ ไม่มีการโฆษณาอัตราผลตอบแทนที่เกินจริง หรือว่ารับผลประกันผลตอบแทนโดยอ้างว่าไม่มีความเสี่ยงนะคะ ตรวจสอบกันแบบนี้แล้วก่อนที่จะลงทุนเพื่อที่เราจะได้ลงทุนอย่างสบายใจและก็ได้รับผลตอบแทนที่จริงด้วยค่ะ
เงินออมนะคะเราหามาอย่างยากลำบากนะคะบางท่านเนี่ยตั้งใจเอาไว้จะใช้ในอนาคตใช้ในยามเกษียณนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นต้องมีการระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนเพิ่มเติมเพื่อที่จะสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนที่เป็นรูปแบบที่ได้รับการรับรองอย่างแท้จริงนะคะไปติดตามกันต่อค่ะเรื่องราวของน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบภัยกันบ้างนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์ได้จัดเตรียมถุงยังชีพบรรเทาทุกข์ผู้ประสบอุทกภัยเติมพลังให้ยิ้มสู้ด้วยน้ำใจไทยพาณิชย์ค่ะ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนร่วมบรรเทาทุกข์ส่งกำลังใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยรวมพลังจิตอาสาผู้บริหารพนักงานนำโดยคุณกฤษจันทโนทกประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนจัดเตรียมถุงยังชีพภายใต้โครงการช่วยผู้ประสบภัยกับไทยพาณิชย์จำนวน สองพัน ถุงภายในบรรจุสิ่งของจำเป็นที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้แก่ข้าวสารข้าวสวยพร้อมรับประทานอาหารสำเร็จรูปน้ำพริกกระดาษชำระเพื่อนำไปช่วยเหลือบรรเทาทุกข์เป็นการเร่งด่วนให้แก่พี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างทันท่วงทีตามเจตนารมณ์ของธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลสังคมและชุมชนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีเติมพลังให้ยิ้มสู้ด้วยน้ำใจไทยพาณิชย์โดยในโอกาสนี้กองทัพอากาศโดยพลอากาศตรีธรรมรงเดชเจริญสุขรองเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศนำข้าราชการและทหารกองประจำการร่วมจัดเตรียมพร้อมนำถุงยังชีพส่วนหนึ่งไปช่วยเหลือพี่น้องในจังหวัดเชียงใหม่พิษณุโลกอุบลราชธานีอุดรธานีและพระนครศรีอยุธยาซึ่งกำลังได้รับความเดือดร้อนโดยเร็วที่สุดค่ะ
ถือว่าเป็นการช่วยเหลือจากทางด้านของธนาคารไทยพาณิชย์นะคะที่จะช่วยเหลือคนไทยให้ก้าวผ่านสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนี้ไปด้วยกันค่ะ
เป็นโครงการดีๆนะคะที่นำมาฝากกันละค่ะวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะวันพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ